ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเซิร์ฟ OGGY CITY ROLEPLAY นะผมเซิร์ฟนี้ฟรีไปลิสต์บนคอมนะผมแล้วก็สำหรับมือถือเนี่ยก็จะมีเป็นทางด้านของ API key มาให้ใส่ใน Mobile Launcher นะครับผมนะ สำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็จะเกิดตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็เดินมาตรงนี้กด N นะครับ ของเราจะได้มาในตัวเนี่ยก็จะเป็นผมจะบอกนะครับก่อนที่เราจะรับของเด็กใหม่เนี่ย เราก็ กดผิด ก็คือเนี่ยเราจะได้รับของตรงนี้ทางด้านของตรงนี้นะครับผม แล้วก็เกมมันเนี่ยเราจะได้น้ำเปล่า5ขวดนะผมนะแล้วก็พิซซ่า3ชิ้น เงินสด 5,000 นะผมแล้วก็มือถือพร้อมเบอร์นะครับเนาะ พอแล้วก็มารับของเด็กใหม่เพิ่มนะครับก็ได้รับเงินอีก 5,000 นะครับพิซซ่า5อันน้ำเปล่า5อันมือถือ1เครื่องกาชาปอง1ลูกแล้วก็หมัดไฟนะครับผมนะ กดผิดอีกละ ก็วิธีการใช้หมัดไฟเนี่ยตัวนี้มีจุดแก้บั๊กตายนะผมสำหรับใครที่แบบเกิดปุ๊บแล้วบั๊กตายนี่อะไรก็มาทำอะไรได้นะผมนะ ก็ส่วนกับทางด้านของกระเป๋าประเทศ OGGY CITY ROLEPLAY เนี่ยก็ให้เรากดตัว Y นะครับ ในทางด้านของกระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะคำว่า start เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็แบบเขาเรียกอะไรจะบอกสถานะในตัวของเราผมว่าแบบเอ้ยเรามี coin เท่าไหร่นะครับผมแบบเล่นมากี่ชั่วโมงอะไรยังไงนะผมนะประมาณ อันที่2เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าเก็บของนะครับผมก็จะมาใช้กระชาปองกันเลยนะครับกดใช้นี่นะครับแล้วกด Open นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นกระชาปองสุ่มรถนะครับมั้งนะเพราะมันไม่เห็นอะไรเลยอะ น่าจะเป็นอยู่ที่ตัว ENB ของผมนะครับตัวเกมเนาะนะครับผม จะได้รถซูตานนะผมนะสุดตาน แล้วก็มีหมัดไฟใช้ด้วยนะผมนะก็หมัดไฟก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของ donate นะครับก็ใครที่แบบจะ donate ของต่างๆอะไรเนี่ยก็จะไป donate ที่แอดมินได้เลยนะครับผมนะก็ไม้เบสบอลติดไฟเนี่ยก็ 4,500 coin นะครับเอ้ย point ดิเรียก coin ก็แบบมีรถ donate กระชาปองและพวกนี้ก็มีนะผมท่าทางจับมือก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านของ GPS นะครับก็สถานที่ทั่วไปเนี่ยก็จะ มีประมาณนี้ผมก็มีเลเบลมีอู่ซ่อมรถต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานถูกกฎหมายนะครับผมก็มีที่แล่ศพด้วยนะครับ ที่แล่ศพคนหรือเปล่าไม่รู้นะ น่ากลัวนะ ก็สำหรับเงินแดงเนี่ยก็จะมีกัญชาโคเคนที่หยกปูนนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นตัวเฮลนะครับว่าแบบคำสั่งในเกมเนี่ยว่ามีอะไรบ้างผมก็จะทับเป็นแบบทับท่าทางนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับท่าทางนะนะครับ โอ้ป้าเจส ก็คนนี้ก็ชื่อเจสสิก้านะผมนะก็เป็นคนแก่คนหนึ่งนะครับผมนะ แล้วดูแต่งตัวโป๊ด้วยโอ้ ก็เจสสิก้าผมก็ บังคับมาประเทศนี้นะครับผมนะก็ ใครที่เจอชื่อเนี่ยครับผมก็แบบเรียกแก่เจสได้นะครับเนาะ ตรงนี้โคตรดื้อเลยนะครับอายุ18โคตรดื้อนะครับ แล้วดูใส่ชุดนะ นะครับ เราก็จะพาสาวคนนี้ ไป รีวิวด้วยนะครับผมนะ ดู แล้วก็ทางด้านของตรงนี้ผมก็จะเป็นทางด้านของร้านค้านะครับกด ทับ BUY นะครับผม BUY ปั๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็จะมีพิซซ่าอะไรต่างๆผมเบ็ดตกปลาอะไรก็งี้ก็มีนะครับอันนี้ก็บายทับบายเหมือนผมก็เหมือนกับอันนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ทับบาย อันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin นะครับหนูใครแบบเอ๊ะเราลงแบบ mod skin ตัวไหนไว้เราก็ไปใช้นะผมนะ ผมใช้เป็น skin 261นะครับกด skin ละ 1,000 บาทนะครับผมก็กดซื้อไปเลยปั๊บ ผมก็จะใช้เป็น skin นี้นะผมนะ ก็บังคับมาเล่นด้วยนะผมก็ป้าเจสสิก้านะครับผมเรียกป้าเจสนะครับผมนะก็ ชื่อเนี้ยผมก็ <laughs> เสียออกแล้วปวดหัว แนะนำตัวก้อนแนะนำตัวก้อนแบบคนดูจะรู้จักไงเงี้ยแบบสาวในเกมนะครับก็หายากนะแบบคนเล่นเกม GTA นะครับ แบบแซนนะครับไม่ใช่ FiveM เนาะ อ่ะ ไม่ใช่ว่าออกนะ ก็ผมไม่ลงตัวเสริมไหมสำหรับตัวเกมนี้ไว้นะผมนะไม่ได้ลงนะครับ มาเรามาดู สำหรับป้าเจสคนนี้ผมนะชื่อนี้เลยนะครับก็ใครเจอก็ทักได้ผมก็ใจดีนะครับแต่บ่นหน่อย นะครับประมาณนั้น ให้เขาแนะนำตัวได้แบบช้าลีลานะครับ ดีครับชื่อเจสสิก้านะครับก็ชื่อนี้นะผมเนาะก็ เรียกแก่ได้นะครับเรียกไอ้แก่เจสนะครับ ก็พี่แกเขาปวดหัวนะครับผมก็จะแบบไม่กวนเขาเยอะนะครับ ก็ พอแล้วกับพี่เจสเนี่ยเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะผมนะ ส่วนทางด้านของตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของผับหรือบาร์นะครับก็เดินเข้ามาก็ประมาณนี้นะนะครับ ดูป้าเจสป้าเจส ในนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมนะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกด H เพื่อเบิกรถนะครับ ก็เรียกรถนะครับ ใครที่แบบเปิดกาชาแล้วเนี่ยก็ ตรงนี้ครับกดสุตานนะครับ แล้วกดเรียก นี่นะครับ แล้วกด N นะครับผมนะอ๋อแล้วก็ประเทศนี้เนี่ยก็จะฟรี200 ประเจสกู ก็สำหรับประเทศนี้เนี่ยก็จะฟรี250 coin นะผมก็ไปขอที่แอดมินกันได้นะครับนะ ก็ไปขอที่แอดมินกันได้ผมสำหรับ250 coin ฟรีนะครับนะ มาเราก็จะมาบอกทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไร ที่สตาร์ทรถเครื่องนะผมหรือเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอจุดความเร็วไมล์รถผมก็จะอยู่ทางด้านของ ซ้ายล่างนะครับ ก็เกือบกลางๆนะครับผมก็จะมีเป็นเข็มกิโลแล้วก็ น้ำมันนะครับ ตอนนี้ผมก็มีน้ำมันอยู่ที่ 99.96 ลิตรนะครับผมนะก็ขับได้อีกหลายกิโลเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ ก็ สำหรับใครที่จะซ่อมรถเนี่ยก็มาตรงนี้ผมก็ให้เราทับ RE นะครับ PAIR นะครับ ถูกปะถูก ก็จะมีเป็นหน้าของเปลี่ยนสีรถนะครับผมแล้วก็ซ่อมรถ แล้วก็เครื่องมือซ่อมรถเนี่ยก็จะเป็นการแบบเราซื้อกล่องซ่อมเนี่ยติดตัวไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นซ่อมรถแบบมาซ่อมตรงนี้เลยนะครับ เป็นสีก็ให้เราเลือกสีนะผมก็จะใช้เป็นสีดำนะครับ สีดำปั๊บก็จะได้ประมาณนี้ผมสำหรับสีนี้นะ ก่อนที่เราจะไปทางด้านของจุดเลเวลนะครับผมก็ ตรงนี้นะผมก็เป็นทางผ่านนะครับ ทางไปสาย4เนาะ ก็ตรงทางเด็กใหม่เนี่ยนะครับผมก็ยังมีเป็นทางด้านของสะพานลอยด้วยนะผมก็ไปขึ้นวิ่งเล่นกันได้ผมสำหรับใครที่แบบซนๆก็ไปวิ่งเล่นกันได้นะครับนะ มาดูกันได้ผมว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะ ก็ขึ้นได้อยู่แล้วครับสำหรับอย่างนี้เนาะขึ้นได้อยู่แล้วนี่ เท่นะครับนะเท่มากนะก็หายากนะครับ บางประเทศที่จะมีนะครับผมนะ ก็ใครที่แบบจะถ่ายรูปอะไรแบบยืนแอคอะไรอย่างเงี้ยก็มาถ่ายกันได้ผมแบบเท่ๆเลยนะครับ มีลูกกระจอกยืนอยู่ด้านล่างอะไรเงี้ย ไปโดดลงเลยละก็ โอ้ย ไปมุ่งหน้าไปเลเวลกันต่อผมก็มาแวะดูทางด้านของสะพานลอยสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มันเท่ดีนะครับ ไอ้ที่ผมตอนนี้แล้วก็มาถึงเป็นทางด้านของจุดเลเวลนะผมก็ จุดเลเวลเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็เรื่องอาวุธเนี่ยเราก็ต้องไป คราฟกันเอานะผมนะ ตรงนี้ก็แบบตายเกิดนะครับ ตายเกิดเนาะ มีแบบอะไรแบบตีทั่วเลยนะครับ ก็ ใครอยากนัวก็มากันได้นะครับนะสำหรับเอ้ยมีจุดเบิกรถด้วยใช่ปะ นี่มีจุดเบิกรถนะผมเอ้ยอันนี้ซ่อมรถนะครับ ไป ไอ้ที่ผมตอนนี้แล้วก็มาถึงเป็นทางด้านของจุดตลาดเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะอยู่ทางด้านของกลาง map ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ โอ้ย นะครับตรงนี้ก็จะมีจุดเบิกรถด้วยนะครับผมนะ ตรงนู้นจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับใครแบบน้ำมันหมดก็ไปเติมตรงนู้นได้นะผมนะ สำหรับจุดเขาเรียกอะไรจุดตลาดเซิร์ฟเวอร์ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีอันนี้จะเป็นทางด้านของปลาทะเลนะครับอันนี้ก็หอย ฝั่งนี้จะเป็น อันนี้ ทับ BY อ๋อ ปั๊บอ๋อจะเป็นพวกหมวกกันน็อกอะไรประมาณนี้นะผมนะก็ผมไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวตังหมดนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแร่นะครับ ไอ้ตรงมีกองตรงนี้ด้วยนะครับนะ พวกแร่อันนี้ก็เป็นส้มนะครับอันนี้ก็แอปเปิลนะครับ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้วัวอันนี้ไก่นะครับอันนี้ท่อนซุงนะครับประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นทางด้านของ ATM ป่ะแต่เบิกไม่ได้นะผมนะ ATM ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านร้านค้าพิซซ่านะผมเนาะใครที่แบบหิวๆก็มาซื้อตรงนี้กันได้นะครับสำหรับร้านค้าพิซซ่าตรงนี้เนาะ แล้วก็ใครแบบอยากยืน act เนี่ยก็ให้เรามาตรงนี้นะผมแล้วก็มายืน act ตรงนี้นะครับแบบยืนเท่ๆกิ๊กๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาได้นะผมนะสำหรับตรงนี้เนาะ ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับก็มาได้อยู่ใกล้ๆนะครับสำหรับเด็กใหม่เนาะใกล้ๆเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับเซิร์ฟ OGGY CITY ROLEPLAY นะครับก็อันนี้เขาเป็นการแบบ re-season นะผมก็เป็น เขาเรียกเป็นการอัปเดตครั้งที่2ครับก็เขาเรียกเปลี่ยนสคริปต์นะครับก็มาลงกันได้ผมก็จะอาจจะแบบมาเล่นประเทศนี้ประจำแล้วนะครับก็ไม่มีประเทศเล่นนะครับเนาะ ก็ฟรีไวริสบนคอมผมแล้วก็สำหรับใครที่แบบหาร้านถ่ายรูป GTA อยู่เนี่ยก็ มาร้านผมได้ผมก็TALO XD นะครับก็มาได้นะครับฟรีนะครับตอนนี้ก็ฟรีอยู่นะก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม